ครับผมสวัสดี เอฟ ซี รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับผมนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับที่ร้านเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเซลล์พงนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเซลล์พงจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ที หกศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ cab air นะครับผม ตัวนี้เป็น cab air นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับผม นะฮะสำหรับลูกค้าเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนะครับที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะฮะ ทางร้านเราเนี่ย มีรถให้เลยนะครับตอนนี้นะฮะ ที หกศูนย์สอง เอ่อหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับ อ่าตัวนี้สนนราคาเฉพาะตัวรถอยู่ที่ สามล้านแปดพัน บาทนะครับผม นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้นะฮะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับมีส่วนลดหรือเงินช่วยดาวสูงสุดถึง สี่แสน บาทเลยนะฮะตอนนี้นะฮะรีบโทรหาเราด่วนนะครับผม มีรถให้เลยนะครับตอนนี้นะฮะ นะฮะสำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นตัว ที หกศูนย์สองศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัวหลอบนะครับธรรมดานะครับไม่ใช่ cab air นะฮะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับ ราคาตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองพัน บาทนะครับ นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวนี้นะฮะ ที หกศูนย์สองศูนย์ ตัวหลอบนะครับหนึ่งร้อยสิบสองแรงม้านะฮะ ตัวนี้ เรามีส่วนลดให้สูงสุด นะฮะ ถึง สองแสน บาทเลยนะฮะตัวนี้นะฮะหรือจะเป็นเงินช่วยดาว ก็ได้นะครับ พร้อมกับบัตรเติมน้ำมันด้วยนะครับผมทั้งสองรุ่นเลยนะฮะ ที หกศูนย์ห้าศูนย์ cab air แล้วก็ตัว ที หกศูนย์สองศูนย์ ตัวหลอบธรรมดานะฮะ รีบโทรหาเราด่วนนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับสามารถปรึกษาได้นะครับผมที่ปรึกษาการขายนะครับเซลล์พงษ์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่